โรงงานไฟฟ้าชีวมวล เป็นโรงงานไฟฟ้าที่เปลี่ยนของเหลือใช้ให้เป็นพลังงานสะอาด เช่น แกลบ ชานอ้อย เศษไม้ เป็นเชื้อเพลิงหลักในการผลิตไฟฟ้า ซึ่งเป็นพลังงานหมุนเวียน และช่วยลดขยะ กระบวนการทำงานมีดังนี้ 1. การเตรียมเชื้อเพลิง รวบรวมชีวมวลมาลดขนาด ลดความชื้น และคัดสิ่งเจือปนออก บางครั้งอาจจะอัดเป็นเม็ด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ 2. การผลิตความร้อน เผาชีวมวลในเตาเผา เพื่อสร้างความร้อน 3. การผลิตไอน้ำ ความร้อนจากเตาเผาจะต้มน้ำในหม้อไอน้ำให้กลายเป็นไอน้ำยวดยิ่งที่มีแรงดันและอุณหภูมิสูง 4. การผลิตไฟฟ้า ไอน้ำยวดยิ่งจะถูกฉีดพ่นไปขับเคลื่อนกังหันไอน้ำ ซึ่งเชื่อมต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเจเนเรเตอร์ ทำให้เกิดการผลิตกระแสไฟฟ้า 5. การส่งจ่ายไฟฟ้า ไฟฟ้าที่ผลิตได้จะถูกส่งผ่านหม้อแปลงเพิ่มแรงดัน เพื่อเพิ่มแรงดันให้สูงขึ้น ก่อนส่งผ่านสายไฟฟ้าแรงสูงไปยังผู้ใช้งาน และลดแรงดันลง ก่อนจ่ายเข้าสู่บ้านเรือน ด้วยกระบวนการเหล่านี้ โรงไฟฟ้าชีวมวลจึงเปลี่ยนพลังงานจากธรรมชาติให้เป็นกระแสไฟฟ้าที่ยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
พลังงานชีวมวลคือสารอินทรีย์ที่เป็นแหล่งกักเก็บพลังงานธรรมชาติ และสามารถนำมาผลิตเป็นพลังงานได้ สารอินทรีย์เหล่านี้ได้มาจากสัตว์และพืชต่างๆ เช่น เศษไม้ ขยะวัสดุเหลือใช้จากทางการเกษตร การใช้ชีวมวลเพื่อให้ได้พลังงาน ทำได้โดยการเผาไหม้ เพื่อนำพลังงานความร้อนที่ได้ไปใช้ รายละเอียดการเตรียมเชื้อเพลิงชีวมวล การเตรียมเชื้อเพลิงชีวมวลเป็นขั้นตอนสำคัญก่อนนำไปใช้ในเตาเผาหรือหม้อไอน้ำ เพราะช่วยให้เผาไหม้สมบูรณ์และเพิ่มประสิทธิภาพพลังงาน และลดการอุดตัน สึกหรอของอุปกรณ์ ลดควันเสีย และฝุ่นละออง PM 2.5 ขั้นตอนการเตรียมเชื้อเพลิงชีวมวล 1. การจัดหาและคัดเลือกวัตถุดิบชีวมวล วัตถุดิบต้องสะอาด แห้ง และไม่มีสิ่งปนเปื้อน ตัวอย่างวัตถุดิบ เช่น ฟาง แกลบ ซังข้าวโพด กาบมะพร้าว หรือเป็นจำพวกเศษไม้ ตัวอย่างเช่น ขี้เลื่อย เปลือกไม้ ความชื้นมีผลต่อการเผาไหม้โดยตรง เหตุผลที่ต้องลดความชื้นคือ 1. ความชื้นสูงจะทำให้เกิดไอน้ำในเตาเผา 2. ค่าความร้อนต่ำลง และเผาไหม้ไม่หมด ทำให้เกิดควัน เป้าหมายความชื้นที่เหมาะสมต้องต่ำกว่า 20% วิธีลดความชื้นมีอยู่ 3 วิธีคือ 1. ตากแดด จะช่วยประหยัดแต่ใช้เวลานาน 2. อบลมร้อน ใช้พลังงานร้อนหมุนเวียนจากโรงงาน 3. เครื่องอบแห้ง ควบคุมได้ดี เหมาะกับการผลิตขนาดใหญ่ สรุปข้อดีของการเตรียมเชื้อเพลิงอย่างเหมาะสม 1. เพิ่มประสิทธิภาพของการผลิตไฟฟ้า 2. เผาไหม้สมบูรณ์ 3. ลดต้นทุนซ่อมบำรุง 4. ลดการปล่อยมลพิษทางอากาศ
การป้อนเชื้อเพลิง Fuel Feeding วัสดุชีวมวลจะถูกลำเลียงเข้าไปยังหม้อต้ม Boiler หรือเตาเผา Furnace ด้วยสายพานหรือระบบอัตโนมัติ เตาเผาจะมีการเผาไหม้วัสดุชีวมวลภายใต้ความควบคุมอากาศ เกิดพลังงานความร้อนจากการเผาไหม้ โดยทั่วไปจะมีอุณหภูมิเตาเผาอยู่ในปริมาณ 100 ถึง 1,200 องศา เถ้าชีวมวลหรือแอชจะถูกเก็บแยกออกสามารถนำไปใช้ไปเป็นปุ๋ยหรือวัสดุก่อสร้าง หรือการควบคุมมลพิษ เช่น ระบบกรองฝุ่น แบกฟิลเตอร์ เครื่องดักจับก๊าซ สแครบเบอร์
หลังจากการเผาเชื้อเพลิงแล้ว ความร้อนจะถูกถ่ายเทไปยังน้ำในท่อโลหะ น้ำจะดูดซับความร้อนและเดือดจนกลายเป็นไอน้ำที่มีความร้อนสูงถึง 450 องศาเซลเซียส และไอน้ำที่มีความร้อนสูงก็จะมีแรงดันที่สูงขึ้นด้วย ก่อนจะถูกส่งไปที่กังหันไอน้ำด้วยความเร็ว ไอน้ำจะสูญเสียความร้อนอย่างต่อเนื่องเมื่อผ่านกังหันหลายๆชั้น จนเหลือเพียง 45-60 องศาเซลเซียส และจะเกิดการอิ่มตัวจนกลายเป็นน้ำอีกครั้ง ตัวอย่างในการสร้างพลังงานไฟฟ้า เช่น ถ้าโรงงานไฟฟ้าใช้ไอน้ำ 10,000 กิโลกรัมต่อชั่วโมง จะได้พลังงานกลเท่ากับ 11 ล้านกิโลจูลต่อชั่วโมง หรือเท่ากับ 3,055 กิโลวัตต์ พลังงานกลที่ได้จากกังหันไอน้ำนี้จะถูกแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าโดยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้สูงถึง 2.9 เมกะวัตต์
ระบบส่งจ่ายไฟฟ้าจากพลังงานชีวมวล หลังจากผลิตไฟฟ้าแล้ว กระแสไฟฟ้าจะถูกส่งจ่ายเข้าสู่ระบบต่างๆ ดังนี้ 1. ระบบการผลิต Generation System ไฟฟ้าถูกผลิตจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ต่อกับกังหัน แรงดันไฟฟ้าระดับต่ำจะถูกแปลงให้เหมาะสมกับการส่ง 2. ระบบแปลงแรงดัน Transformer ใช้หม้อแปลงไฟฟ้าเพิ่มแรงดัน เช่น จาก 400 โวลต์ เป็น 22 กิโลโวลต์ หรือ 115 กิโลโวลต์ เพื่อให้ส่งได้ไกลขึ้นโดยลดการสูญเสีย 3. ระบบส่งจ่าย Transmission System สายส่งแรงดันสูงจะนำไฟฟ้าไปยังสถานีย่อย 4. ระบบจำหน่ายไฟฟ้า Distribution System ไฟฟ้าถูกแปลงแรงดันลงอีกครั้งเป็นระดับ 22 กิโลโวลต์ เป็น 400 โวลต์ เพื่อส่งจ่ายให้กับบ้านเรือน โรงงาน หรือสาธารณูปโภคต่างๆ ข้อดีของพลังงานชีวมวล เป็นพลังงานหมุนเวียนใช้วัตถุดิบในประเทศ ช่วยลดปริมาณขยะเกษตรหรือมูลสัตว์ และลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิล ข้อจำกัด ต้องใช้วัตถุดิบจำนวนมากและสม่ำเสมอ ต้องควบคุมมลพิษจากการเผาไหม้ และต้นทุนการผลิตอาจจะสูง หากวัตถุดิบอยู่ห่างไกล